มาเด้อจ้า กินข้าวปุ้นนำกัน น้ำยากะทิผสมกับน้ำยาป่า กินกับผักหลายๆ ซื้อมาดอกจ้า บ่ได้เฮ็ดเอง กลับมาเดึกบ่มีเวลาเฮ็ด
บ่ มื้อเช้าบ่ บ่ มื้อเช้า
กินจั่งซี้แล้วเนาะ บ่เอามื้อเช้าแล้ว เอาอย่างนี้
กินไว้ไหนก็เป็นสาวที่เต็มกะละมังนี่
หาโรงงาน มีแต่ผักเข้ากัน ผักชีลาว ถั่วพู บักเขือ แล้วก็ใบผักอีตู่ ผักขาก็มี ยอดผักขางาม มื้อนี้กินคนละมุมละแจ คนหนึ่งก็นั่งทางพุ้น คนหนึ่งก็นั่ง บ่ได้กินถ้วยเดียวกันเนาะ ก็เลยบ่ได้ร่วมพากันมื้อนี้ ผักอีตู่นี่เข้ากันให้ได้กินกับขนมจีน หอม ว่าสิซื้ออันตีนไก่มาต้มใส่ บ่ได้ซื้อซ้ำ เจ้านี่เพิ่นบ่ได้มีตีนไก่ใส่ กินบ่
พักผ่อนนะครับ
แจ้งดีบ่ล่ะ
นี่แจ้ง
ถ่ายในเฮือนเนาะ ยามกลางคืน ถ่ายคลิปใดมันก็มัว มันก็มัวนะ แสงมันบ่ได้ มันบ่ชัด คันถ่ายกลางเว็นมันก็แจ้งดีอยู่จ้ะ แต่ยามกลางคืนมันมัว
ยังไม่เบ็ดนะ
บอกผู้เดียวบ่
เดียว ไม่มีตังค์ซื้อ
ผักขากินตำบักหุ่งเนี่ย <coughs> ตำบักหุ่งสองรอบพุ้นเด้อจ้ะมื้อนี้ มันแซ่บเนาะ กินมันส่วง แนวอื่นกินบ่ส่วงคือจั่งตำบักหุ่ง
<laughs>
แต่มันนั่งหัวก่อนค่ะ
ผมหงอกแล้วนะ
ผมหงอกบ่ เฒ่าแล้วเนาะ ว่าเฮ็ดแซ่บดีนะเจ้านี่ รสชาติคือบ้านเฮา
แซ่บ อิหยังสุดา ทั้งไห้ทั้งกินบ่เดี๋ยวนี้
เผ็ดบ่
บ่เผ็ด
กิน
ใส่พริกผงหลาย
กินไปพร้อมไห้ไปพร้อม
บ่ได้ มันตันดัง
นั่งกินในผืนมันแซ่บดีเนาะ นั่งในโต๊ะมันเป็นแบบมันเมื่อยๆ นะ เคยนั่งกินแต่แบบนี้สิ นั่งท่าอื่นกินบ่แซ่บเลยจ้ะ ต้องนั่งขัดสมาธิ
ไว้นี่แซ่บ
เอา มันเคยนั่งสิมาแต่น้อยเนาะ
นี่เห็นว่า FC เป็นว่าผู้เฒ่าโบราณว่า
ผู้เฒ่าโบราณกับแม่นอยู่ คนโบราณเพิ่นนั่งพับเพียบเนาะ
เจ้าเป็นคนโบราณเนาะ
มันบ่แม่นคนโบราณ นั่งบ่ได้หรอก นั่งกะเท้าซ้าย บ่ถนัดเนาะ แซ่บแฮง บ่มีหัวปลี บ่ได้ซื้อมา เบิ่งเวลา ตัว
พอบ่
เนี่ย เจ้าต้องเห็นเบิ่งนะเนี่ย
ตัวมึงได้ปะ
มันจะลำหน้า
มันยังไม่เห็น
บังเนาะ แสงแสงไฟ
มันอยู่หม่องพักพอดี
เลี้ยงเปล่า ขอบคุณนะ เลี้ยงเปล่า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่เข้ามาติดตามรับชม คันมักคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า